สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Terra Thai Siam ค่ะ วันนี้ทางช่องมีบทวิเคราะห์จากสื่อต่างชาติกรณีท่านอ้นเดินทางกลับไทยจนกลายเป็นข่าวไวรัลตามสื่อสังคมไทย ก่อนไปรับชมด้วยกันฝากกดติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยค่ะ เพื่อว่าท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจากทางช่อง
ท่านอ้นครับ
การเดินทางกลับไทยของท่านอ้นท่านชาย Vacharaesorn Vivacharawongse ทำให้คนไทยจำนวนมากประหลาดใจและก็ดีใจไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นการเดินทางกลับไทยครั้งแรกของท่านอ้นในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ สื่อต่างชาติอย่าง บี บี ซี โดยนายโจนาธานเฮดผู้สื่อข่าวภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รายงานว่าท่านอ้นเป็นโอรสคนที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวจากโอรสทั้งสี่ที่หมางเมินกับพระราชบิดาไปจนถึงขณะนี้เป็นที่เชื่อกันในวงกว้างว่าท่านชายทั้งสี่ได้ถูกถอดออกจากสถานะพระราชวงศ์และไม่มีสิทธิ์ในการสืบสันตติวงศ์แต่การสืบสันตติวงศ์มีปัญหาหลังจากที่พระราชธิดาพระองค์โต สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาซึ่งเป็นองค์ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะเป็นองค์รัชทายาทประชวรด้วยพระอาการทางพระหทัยเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาและจนถึงขณะนี้พระองค์ภายังคงอยู่ในพระอาการโคม่าและดูเหมือนว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะทรงหายจากพระอาการประชวรเป็นเวลาหลายปีแล้วที่มีการพูดกันเงียบๆในสังคมไทยถึงความเป็นไปได้ที่ท่านชายคนหนึ่งจากสี่คนจะได้รับการคืนพระยศและกลับมาปฏิบัติราชกรณียกิจการเดินทางกลับไทยแบบไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้าของท่านอ้นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาคืนดีอย่างไรก็ตามยังไม่มีแถลงการจากสำนักพระราชวังในช่วงที่ผ่านมาท่านชายทั้งสี่ซึ่งพำนักอยู่ในสหรัฐบางโอกาสก็ได้โพสต์จดหมายขอคืนดีกับพระราชบิดาและขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเดินทางกลับประเทศไทยแต่ก็ยังไม่บรรลุผลโจนาธานเฮดรายงานว่าการที่ท่านอ้นได้ทำกิจกรรมที่ดูเหมือนเป็นหมายงานอย่างเป็นทางการเช่นกราบสมเด็จพระสังฆราชซึ่งเป็นประมุขทางฝ่ายศาสนาที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัชกาลที่สิบและการไปเยี่ยมบ้านแห่งความหวังในความดูแลของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมที่เป็นมูลนิธิที่ได้รับการอุปถัมภ์จากในวัง คนไทยหลายคนจะตีความว่านี่เป็นการแสดงว่าท่านอ้นมีศักยภาพที่จะปฏิบัติราชกรณียกิจได้ผู้สื่อข่าว บี บี ซี ยังรายงานด้วยว่าตอนที่ท่านอ้นอยู่ในสหรัฐในบรรดาท่านชายทั้งสี่ท่านอ้นเป็นคนที่ใกล้ชิดกับชุมชนคนไทยมากที่สุด และเปิดเผยด้วยว่าสนับสนุนสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ดูเหมือนว่าท่านอ้นเป็นคนที่เหมาะที่สุดที่จะเข้าปฏิบัติกรณียกิจในราชสำนัก และท่านอ้นเองก็สนใจด้วย โจนาธานให้รายงานด้วยว่าก่อนหน้าที่พระองค์ภาทรงพระประชวรเชื่อกันว่าพระองค์ภาจะได้รับการสถาปนาพระยศเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน หรืออาจเป็นพระราชินีในรัชกาลต่อไป เนื่องจากเชื่อกันว่าเจ้าฟ้าทีพังกรรัศมีโชติพระโอรสพระองค์เล็กทรงมีภาวะการเรียนรู้บกพร่อง ตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ระบุว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีสิทธิอำนาจที่จะทรงเลือกตั้งพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์ใดพระองค์หนึ่งขึ้นเป็นพระราชทายาท อย่างไรก็ตามพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวยังไม่ได้ทรงเลือกตั้งพระราชทายาท การเดินทางมาไทยของท่านอ้นครั้งนี้น่าจะเป็นการเดินทางมาเพื่อสำรวจครั้งแรก และจะมีการเดินทางมาอีกในอนาคตเพื่อดูว่าท่านอ้นจะรับมือกับการเป็นบุคคลสาธารณะที่เป็นจุดสนใจอยู่ในสายตาของประชาชน และพิธีการที่เข้มงวดของราชสำนักไทย และบางครั้งการเมืองของราชสำนักไทยที่ดูเหมือนซับซ้อนและลี้ลับได้หรือไม่ ส่วนหนังสือพิมพ์ The Guardian ในอังกฤษรายงานค่ะว่าการเดินทางมาไทยของท่านอ้น เป็นช่วงที่อ่อนไหวสำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ทั้งนี้เพราะพระองค์ภาที่คนจำนวนมากมองว่าทรงเหมาะสมที่จะเป็นผู้สืบสันตติวงศ์ยังทรงพระประชวรที่โรงพยาบาล The Guardian อ้างคำพูดของปวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ รองศาสตราจารย์ประจำสถาบันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยเกียวโตที่บอกว่าการเดินทางมาไทยของท่านอ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพื่อเปิดโอกาสสำหรับการสืบสันตติวงศ์ โดยการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆในกรุงเทพของท่านอ้น มีความคล้ายคลึงกับการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ นายปวินยังบอกด้วยว่าเร็วเกินไปที่จะคาดการณ์ถึงเส้นทางในอนาคตของท่านอ้น เพราะยังไม่ชัดเจนว่าฝ่ายที่ยืนข้างสถาบันเช่นกองทัพมองท่านอ้นอย่างไร รวมทั้งท่านอ้นเองจะมีแนวคิดอย่างไร ท่านจะไปในแนวปฏิรูปหรือไปในทางสายแข็งอย่างเร็วเกินไปที่จะสรุป อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องที่ The Guardian นำมานำเสนอ คือทวีตใน Twitter ที่มีผู้ใช้หลายคนบอกว่า อยากรู้ว่าทะเบียนรถที่ท่านอ้นโดยสารมาเป็นหมายเลขอะไร เพราะอาจเป็นเลขเด็ดที่ให้โชคสำหรับลอตเตอรี่งวดหน้าก็ได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์และติดตามช่อง Terra Thai Siam เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ